สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับหัวข้อเรื่องการประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลกันนะคะ นักเรียนพร้อมจะเรียนหรือยัง ไปดูวัตถุประสงค์กันเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ข้อที่หนึ่งก็คืออธิบายหลักการประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลได้นะคะ ข้อที่สองก็คือประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลได้ค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ เห็นความสำคัญของการประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลค่ะ เราลองไปดูกันเลยนะคะ ว่าการประเมินข้อมูลคืออะไร ก่อนจะไปเรียนรู้นะคะ การประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลนะคะ เรามาดูตัวอย่างเหตุการณ์ที่มีการนำข้อมูลไปบิดเบือนนะคะเพื่อที่จะสร้างความเสียหายคนอื่นกันค่ะ
ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
ไปกันต่อครับคุณผู้ชมครับเป็นเรื่องของอุทาหรณ์ที่เกิดขึ้นบนโลกออนไลน์นะฮะหนุ่มวัย
ไปดูกันค่ะ
ยี่สิบห้า เสียเงินเกลี้ยงบัญชีเลยครับในคืนเดียว หกแสน บาทตำรวจเห็นใจแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงฮะเพราะว่าสมัครใจไปเองนะครับเป็นกรณีของหนุ่มเชียงใหม่วัย ยี่สิบห้า ปีนำเอกสารการโอนเงินผ่านแอปเนี่ยเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสภ.ช้างเผือกที่เชียงใหม่ขอให้ตำรวจช่วยอายัดเงินในบัญชีปลายทางและดำเนินคดีกับผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะครับระบุแบบนี้ครับเขาถูกหลอกให้โอนเงินเข้าเล่นเกมออนไลน์แล้วสูญเงินไปคืนเดียวใน หกแสน บาท
หือ
ผู้เสียหายเล่าให้ฟังเยอะมากนะฮะ
เออ หกแสน
คืนวันใช่ครับคืนวันที่ สิบแปด เมษายนที่ผ่านมาเข้า Facebook แล้วพบว่ามีการไลฟ์ Facebook ชักชวนให้เข้าไปเล่นเกมออนไลน์
ครับ
อ้างว่าจะได้เงินง่ายๆเลยจากการร่วมเล่นเกมนี่แหละธรรมดาธรรมดาลองสังเกตดูพบว่ามียอดผู้ชมนับพันรายแถมยังมีคอมเมนต์ที่ดูแล้วน่าเชื่อถือตัดสินใจเบื้องต้นโอนเงินสมัครสมาชิกไปก่อน สองพัน บาทจากนั้นได้ username ได้ password แล้วเข้าไปในเว็บไซต์นะฮะมีเกมออนไลน์ให้เลือกเล่นจำนวนมากปรากฏว่าทดลองเล่นบาคาร่า
อืม
เสียเงินครับเช่นเดียวกับการพนันในโลกใบนี้พอเสียปั๊บหน้ามืดอยากได้เงินคืนโอนเงินไปอีกเก้าครั้งครั้งละ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสนบาท
หือ
แต่ใช้เวลาไม่นานก็เสียตังค์หมดเริ่มรู้ตัวว่าถูกหลอกละ
ค่ะ
อืม
ขณะที่เงินในบัญชีทั้งหมดนั้นเป็นของคุณแม่ใช้สำหรับหมุนเวียนทำธุรกิจก่อสร้างนะครับก็เลยเกิดอาการสับสนหมดหนทางไม่กล้าบอกใครจนกระทั่งตัดสินใจบอกครอบครัวดีกว่าและเดินทางเข้าแจ้งความเขาเชื่อว่าเขาถูกล่อลวงให้เข้าไปเล่นเกมและถูกโกงด้วยระบบคอมพิวเตอร์ขณะที่น้าชายของผู้เสียหายที่พาเข้าแจ้งความเนี่ยเชื่อว่าการชักชวนหรือว่าการล่อลวงผ่านโซเชียลมีเดียนั้นอาจเข้าข่ายความผิดฐานฉ้อโกงและความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ก็เลยเข้าแจ้งความขอความช่วยเหลือจากตำรวจแล้วขอให้เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องอุทาหรณ์เตือนใจให้ชาวเน็ตนั้นรู้ทันกลโกงในโลกโซเชียลแต่คราวนี้
อืม
ทางตำรวจ พอเขาเจอคนมาแจ้งความแบบนี้เขาอธิบายเพิ่ม
ครับ
พฤติการของผู้เสียหายนั้นเป็นการสมัครใจเข้าร่วมเล่นเกม
อ
ผู้เสียืหายเข้าใจดีอยู่แล้วว่าอาจต้องเสียเงิน
ม อา
เรื่องนี้ไม่เข้าข่ายการหลอกลวง
อืม
ไม่เข้าข่ายการฉ้อโกง
ครับ
ไม่สามารถรับแจ้งความเป็นคดีได้
อื
อืม
จำไว้เลยนะฮะ
ม
ใครก็ตามที่อาจคืนนี้ท่านอาจจะเปิดมาแล้วเจอไลฟ์ลักษณะแบบนี้
ครับ
ถ้าเสียท่านเสียเลยนะฮะไปหาว่าเขาหลอกไม่ได้แม้ว่าเขาจะหลอก
อืม พอเขาชวนเล่นบาคาร่าอย่างเงี้ยไฮโลอย่างเงี้ยป๊อกเด้งอย่างเงี้ยมันคือการพนันนะ
ใช่ ถูก อ่า
กรณีนี้หนุ่มคนนี้ถือว่าโชคดีอย่างหนึ่งคือตำรวจเขาไม่ได้เล่นเอาเอาผิดว่าคุณเล่นการพนันด้วยนะถูกไหม
เออ ใช่ครับ
อืม คุณเต็มใจไป
เออ
ใช
เล่นเองใช่ไหมคุณ
่
ใช่
รู้อยู่แล้วว่าจะ
เออ
รู้
เกิดอะไรขึ้นได้
แล้วก็หน้ามืดตามัวพยายามที่
ครับ
อืม
จะถอนทุนคืนเนี่ยไอ้จังหวะนี้แหละ
อืม เสียหมดไง
อื
เออ
อ้าวผู้สื่อข่าวรายงานว่าไม่ใช่กรณีแรกนะครับ
ม
กรณีนี้มีผู้เสียหายหลายรายแล้วเข้าร้องทุกข์ขอความช่วยเหลือที่ปอทนะครับ แล้วส่วนใหญ่เนี่ยวิธีการแบบนี้คือถูกชักชวนในลักษณะเดียวกัน แล้วก็เริ่มต้นเงินพันสองพันปรากฏคืนเดียวหกแสนมันเป็นไปได้
ใช่
อืม
คล้ายๆกับคุณเดินถือเงินเข้าบ่อนแหละครับ
อืม
คุณเดินเข้าไปปั๊บเนี่ยคุณเสียปั๊บคุณอยากได้คืนคุณเล่นเล่นเล่นปรากฏหมดตัว
ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว
สร้อยแหวนนาฬิกาใส่เข้าไปบางทีขายหมดนะ
ไปหมดเลย
เออ
นั่นสิครับ
หรือว่าได้ก็อยากได้เพิ่ม ความ
อ่า
เออ
โลภก็มา
ครับ
อ่า
พอได้ ๆ ๆ แล้วเดี๋ยวก็จะเริ่มเสีย มันก็
ใช่
อืม
อย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
สุดท้ายก็คือหมดตัวนะ แบบนี้
ใช่
อืม
บทเรียนสำคัญคือการพนันมันไม่มีใครรวยนอกจากเจ้ามือหรอกครับ
ถูกต้องค่ะ
ครับผม ผมจัดทีบ้าครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง one31 จะได้ทันข่าวทันทุกเหตุการณ์เปิดเผยทุกความจริงกับข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
เป็นยังไงคะจากตัวอย่างที่นักเรียนได้ชมไปนะคะเป็นข่าวที่เรามักจะพบเห็นนะคะอยู่บ่อยครั้งนะคะกับการใช้ระบบอินเทอร์เน็ตนะคะเพื่อหลอกลวงนะคะไม่ว่าจะเป็นการ ซื้อขายของออนไลน์นะคะหรือการหลอกลวงขอข้อมูลนะคะซึ่ง เมื่อมันเป็นข่าวออกมาเนี่ยนะคะเราก็จะมีความรู้สึกว่าเออ มันเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะถูกหลอกลวงได้นะคะก็ ไปดูกันนะคะว่านักเรียนจะป้องกันตัวเองจากเหตุการณ์เหล่านี้ได้ยังไงนะคะ การประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลนะคะเราลองใช้หลักเกณฑ์ง่ายๆในการพิจารณาดูนะคะข้อที่หนึ่งก็คือ who ใครค่ะเป็นคนส่งข้อมูลให้เราไม่ว่าจะเป็นบุคคลเป็นสถานที่เป็นเว็บไซต์นะคะ นะซึ่งคนที่เขาส่งข้อมูลให้เราเนี่ย มีข้อมูลอะไรอ้างอิงให้เราเชื่อถือเขาได้บ้าง นะคะอย่างเช่นในตัวอย่างข่าวเนี่ยนะคะคนที่ เล่นการพนันนะคะ ก็จะดูว่าเว็บไซต์เนี่ยนะเป็นยังไงคะ เป็นการไลฟ์สดเนาะ แล้วก็มีคนดูจำนวนมากก็เลยหลงเชื่อ ใช่ไหมคะ ทั้งที่จริงๆเนี่ยเรารู้จักเขาไหม ไม่รู้จักนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น การประเมินข้อที่หนึ่งนะคะ ดูว่าใครเป็นคนส่งมาค่ะ สองค่ะ what เขาส่งอะไรมาให้เรานะคะนะเราจะต้องฟังให้ดีอ่านให้ชัดนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจเชื่อนะคะ ข้อที่สามค่ะ when ข้อมูลนั้นมีความทันสมัยหรือไม่นะคะนะเป็นข้อมูลปัจจุบันไหมนะคะนะพิจารณาดูนะคะ หัวข้อที่สี่ค่ะ why ทำไมเขาถึงส่งมาให้เรานะคะ แล้วก็เขามีวัตถุประสงค์แฝงอะไร วัตถุประสงค์นั้นจะก่อให้เกิดอันตรายต่อเราหรือเปล่า หรือถ้าเราไปหลงเชื่อแล้ว น่าจะไม่ปลอดภัยนะคะ พวกนี้เราต้องพิจารณานะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ how เขาส่งมาถึงเราได้อย่างไรนะคะ รูปแบบวิธีการส่งนั่นเองนะคะ ทั้ง ห้าหัวข้อนี้นะคะ เป็นหัวข้อที่เราจะสามารถใช้ในการประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลได้แบบง่ายๆนะคะ เราลองไปดูตัวอย่างกันค่ะว่าจะนำห้าข้อนี้ไปวิเคราะห์ยังไงนะคะ มาดูสถานการณ์นะคะ กิ่งไปตลาดกับแม่เนาะ แล้วแม่ก็ให้ยืนรอที่หน้าร้านขายขนมนะคะ แต่มีคนแปลกหน้านะคะ มาบอกว่าแม่ให้ตามไปที่มุมอาคารพาณิชย์ อาคารพาณิชย์คืออะไรคะ ก็คือตึกนั่นแหละนะคะ เหมือนกับมีคนวิ่งมาบอกว่าอ้าวแม่ให้มาตามไปตรงนู้นหน่อยแบบนี้ค่ะ กิ่งจะไปไหมคะ ลองมาวิเคราะห์กันดูนะคะอ่าอย่างแรกเลยค่ะ คือ who ใครเป็นคนมาบอก หรือใครเป็นคนส่งข้อมูลนั่นเองนะคะคำตอบก็คือ คนแปลกหน้า กิ่งก็ไม่รู้จักนะคะ คนนี้เป็นใครก็ไม่รู้ ไม่เคยรู้จักเลย What ค่ะ เขาบอกอะไรหรือเขาส่งอะไรข้อมูลอะไรมานะคะอ่าเขาบอกว่าแม่ให้มาตามกิ่ง When ค่ะ ข้อมูลส่งมาเมื่อไหร่คะ ก็ส่งมาณเวลานั้นเลยนะคะ หลังจากที่แม่เดินไปสักพักหนึ่งนะคะ คนคนนี้ก็เดินมาบอกเลยค่ะ Why ทำไมเขาถึงมาบอกข้อมูลหรือส่งข้อมูลให้กิ่งล่ะคะ คำตอบก็คือ เขาต้องการพากิ่งไปค่ะ พากิ่งไปที่มุมอาคารพาณิชย์ ซึ่งอาจจะเป็นสถานที่เปลี่ยว สถานที่ที่ อาจจะเกิดอันตรายอะไรก็แล้วแต่นะคะ How วิธีการส่งข้อมูลของเขาค่ะ เขาส่งยังไงคะ อ่า เขาก็มาพูดชักชวนโน้มน้าวนะคะนะหรืออาจจะทำหน้าแตกตื่นประมาณว่า เออ แม่มีเรื่องหรือเปล่า แบบนี้นะคะ ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ อย่างแรกที่นักเรียนต้องทำคืออะไร ถูกต้องนะคะ นักเรียนต้องตั้งสติให้ดีๆค่ะ แล้วก็พิจารณาความน่าเชื่อถือนะคะ ว่าคนที่เขามาบอกเราเนี่ย เราก็ไม่รู้จักนะ แล้วแม่ก็ไปที่ร้านขายขนม ซึ่งมันก็อาจจะเป็นคนละทางกับมุมอาคารที่คนแปลกหน้ามาบอกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย จากข้อมูลที่เราได้ฟังนะคะ หลังจากเราตั้งสติแล้ว เราก็ต้องคิดวิเคราะห์ให้ดีๆนะคะ ว่าข้อมูลที่เขาเอามาให้เรานี้นะเราควรจะเชื่อถือหรือไม่นะคะ ซึ่งณที่นี้ก็สรุปได้ว่ากิ่งก็ไม่ควรจะตามไปนะคะ หรือถ้ากิ่งจะไปจริงๆเนี่ย กิ่งก็น่าจะมองหานะเส้นทางที่แม่เดินไปร้านขนมก่อนนะคะว่ามันใช่เส้นทางเดียวกับที่คนแปลกหน้ามาบอกหรือเปล่านะคะ หรือว่ามองไปให้ทั่วๆก่อนว่าเอ๊ะแม่เรายืนอยู่ตรงไหนไหมนะคะ หรือในปัจจุบันนี้นะคะ ถ้านักเรียนมีโทรศัพท์ นักเรียนก็ควรจะโทรหาผู้ปกครองก่อนนะคะ ใช่แล้วนะคะ ถูกต้องนะคะนะเพราะฉะนั้นเหตุการณ์แบบนี้นะคะ บางทีเนี่ย ถ้ามันเกิดขึ้นหลักการสำคัญเลยต้องมีสตินะคะ สติต้องมาที่หนึ่งเลย เพราะอาจจะตกใจนะคะนะจากเหตุการณ์ที่อยู่ๆมีคนวิ่งมาบอกอ้าวแม่มาตามไปตรงนู้น ถ้าเรามัวแต่ตกใจไม่คิดวิเคราะห์ เราก็อาจจะเสียรู้เขานะคะ ซึ่งถ้ากิ่งตามไปแล้วเนี่ย จะเกิดเหตุร้ายอะไรหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจนะคะเป็นไงคะ จากสถานการณ์แรกนะคะ นักเรียนสามารถที่จะนำหลักการพวกนี้นะคะ ไปทำการวิเคราะห์เพื่อประเมินว่าข้อมูลที่เรารับฟังมาน่าเชื่อถือไหมนะคะ แต่ก็ต้องใช้สตินะคะะมาดูสถานการณ์ต่อไปค่ะ เป็นสถานการณ์กรณีที่นักเรียนมีการได้ดูได้ชมสื่อโฆษณาต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสื่อโฆษณาทางโทรทัศน์ สื่อสิ่งพิมพ์หรือสื่อเว็บออนไลน์ต่างๆก็ตามนะคะ ส่วนใหญ่แล้วการโฆษณาเนี่ยก็จะมีทั้งเรื่องโฆษณาเพื่อการบริการโฆษณาเพื่อ จำหน่ายผลิตภัณฑ์นะคะะตัวอย่างที่คุณครูยกให้นะคะอย่างเช่นผลิตภัณฑ์เสริมความงามดูแลสุขภาพต่างๆซึ่งเด็กๆผู้หญิงนะคะรวมไปถึงผู้ชายในปัจจุบันเนี่ยก็มีการใช้ผลิตภัณฑ์พวกนี้นะคะถามว่าถ้าเราดูปุ๊บเราฟังปั๊บนะคะหรือเราเห็น นะที่เขารีวิวกันนะคะนะ เราจะเชื่อเขาเลยได้ไหม นะคะจากที่ หน้า อาจจะ มีความคล้ำความดำนะคะใช้แล้วหน้าใสกระจ่างแบบนี้ค่ะนะเราเชื่อเขาได้ทันทีเลยหรือไม่นะคะคำตอบก็คือ เราจะซื้อผลิตภัณฑ์อะไรก็แล้วแต่นะคะถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับความสวยความงามผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับยานักเรียนก็ต้องมีจุดในการสังเกตค่ะ จุดในการสังเกตนั่นคืออะไร นะคะ ไปดูกันนะคะว่า ถ้านักเรียนจะซื้อผลิตภัณฑ์อะไรสักอย่างหนึ่งนักเรียนควรจะพิจารณาอะไรอย่าดูแต่ที่เขารีวิวหรือที่เขามาพูดให้ฟังเขามาโฆษณาอย่างเดียวนะคะ หลักการตัดสินใจนะคะในการที่นักเรียนจะซื้อผลิตภัณฑ์นะคะหลังจากที่นักเรียนดูโฆษณาดูสื่อออนไลน์ดูการไลฟ์สดนะคะนะ เวลาที่นักเรียนซื้อผลิตภัณฑ์เนี่ยนักเรียนก็จะต้องดูนะคะกรณีถ้าเป็นผลิตภัณฑ์กลุ่มอาหารและยาเนี่ยนักเรียนก็ต้องดู เลขในการอนุญาตหรือสัญลักษณ์ของอย.นะคะซึ่ง กลุ่มของผลิตภัณฑ์เนี่ย นะก็มีทั้งที่จะมีการแสดงสัญลักษณ์อย.แล้วก็ไม่แสดงสัญลักษณ์อย.นะคะกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่แสดงสัญลักษณ์อย.ก็อย่างเช่นกลุ่มของผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับอาหารทั้งหมดเลยจะต้องมี เลขเอกสารนะคะที่ แสดงสัญลักษณ์อย.นะคะเครื่องมือแพทย์นะคะแล้วก็วัตถุอันตรายที่ใช้ในบ้านเรือนนะคะกลุ่มเหล่านี้เนี่ยต้องมีอย.ค่ะถ้านักเรียนจะซื้อนักเรียนสามารถพลิกดูได้เลยนะคะ กลุ่มที่ไม่มีเครื่องหมายอย.นะคะแต่ก็ต้องมี นะ อะไรบ้างที่เป็นตัว ยืนยันว่าเป็นผลิตผลิตภัณฑ์ที่น่าเชื่อถือนะคะกรณีเป็นผลิตภัณฑ์ยานะคะก็จะมีการแสดงเลขทะเบียนตำรับยาค่ะ นะถ้าเป็นเครื่องสำอางเนี่ยก็จะแสดงเลขที่ใบรับแจ้ง นะคะซึ่งเป็นเลขสิบหลักนั่นเอง นะต้องมีอยู่บนฉลากนะคะนะกรณีที่เป็นเครื่องมือแพทย์นะที่ต้องมีการแสดงรายละเอียดก็จะมีเลขที่การรับแจ้งเช่นเดียวกันนะคะนะกรณีเป็นวัตถุ อันตรายนะคะที่ใช้ในบ้านนะคะกรณีที่ มาอาจจะไม่มีอย.นะคะอย่างเช่นน้ำยาถูพื้นน้ำยาล้างจานแต่ก็ต้องมีเลขที่ใบรับแจ้ง นะคะอันนี้คือความรู้ที่นักเรียนจะต้องมีพื้นฐานนะคะ มิฉะนั้นเนี่ยนักเรียนจะหลงเชื่อการโฆษณาอย่างเดียวไม่ได้เราต้องดูตัวผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะ ถ้านักเรียนไม่แน่ใจนะคะปัจจุบันมือถืออยู่กับเราตลอดเวลาสามารถค้นหาข้อมูลได้นะคะนักเรียนสามารถไปที่ตัว Search Engine ค่ะนะ พิมพ์ลงไปเลยคำว่าตรวจสอบคุณภาพอาหารและยาหรือจะพิมพ์คำว่าระบบตรวจสอบการอนุญาตก็ได้ค่ะพอขึ้นมาปุ๊บนักเรียนก็กดลงไปนะคะนะ จะ มี หน้าเว็บไซต์นะคะให้นักเรียนใส่เลขที่นะคะ ของอย.ลงไปเพื่อตรวจสอบว่าผลิตภัณฑ์นี้ได้รับคุณได้รับการรับรองจริงหรือเปล่า นะคะ อ่ะอันนี้นะคะเป็นตัวตัวอย่างสัญลักษณ์ของอย.นะคะที่อยู่ในตัวผลิตภัณฑ์นะคะส่วนสัญลักษณ์นี้ก็เป็นของฮาลาลนะคะซึ่งบ่งบอกว่า ผู้นับถือ ศาสนาอิสลามหรือกลุ่มมุสลิมสามารถที่จะรับประทานผลิตภัณฑ์นี้ได้นะคะถ้านักเรียนไปค้นหาในเว็บไซต์นะคะก็คือเข้าไปที่ระบบตรวจสอบเนี่ยนักเรียนก็ กรอกข้อมูลนะคะก็คือเลขที่ทะเบียนลงไป นะแล้วนักเรียนกดค้นหาใช่ไหมคะก็จะขึ้นรายละเอียดเลยค่ะว่า ผลิตภัณฑ์นี้เป็นผลิตภัณฑ์ของบริษัทอะไรนะคะนะชื่อผลิตภัณฑ์อะไรหรือถ้านักเรียนต้องการดูข้อมูลเพิ่มเติมนะคะนักเรียนก็กดดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะ ส่วนกลุ่มผลิตภัณฑ์อื่นๆที่ไม่ใช่อาหารและยานะคะเราก็จะมีเครื่องหมายของมอกค่ะ ซึ่งก็จะมีอยู่สามลักษณะด้วยกันนะคะ ตัวแรกก็คือสัญลักษณ์ของมอกที่เป็นผลิตภัณฑ์ทั่วไปนะคะ รวมเป็นสินค้าทั่วไปที่เรา มีใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวันนะคะ ส่วน มอกแบบที่สองนะคะสัญลักษณ์ก็จะเป็นสีแดงนะคะมีสัญลักษณ์เป็นวงกลมด้วยนะคะอันนี้เป็นเครื่องหมายมาตรฐานบังคับสำหรับผลิตภัณฑ์ที่ ต้องได้รับความปลอดภัยนะคะ อย่างพวกเหล็กนะหมวกกันน็อกผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเด็กของเล่นพวกนี้นะคะ ซึ่งถ้าไม่มีเนี่ยไม่สามารถเอามาจำหน่ายได้นะคะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปเครื่องหมายมอกตัวต่อไปนะคะ ก็คือผลิตภัณฑ์ของ ชุมชนนะคะ รัฐวิสาหกิจนะคะ ซึ่งสัญลักษณ์ของมอกก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ แต่ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นสิ่งที่นักเรียนต้องนำไปใช้ในการพิจารณาเลือกซื้อสินค้าต่างๆ อย่าหลงเชื่อแต่คำโฆษณาหรือการไลฟ์สดอย่างเดียวนะคะ เราก็ต้องดูตัวผลิตภัณฑ์ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ว่าได้รับมาตรฐานคุ้มครองผู้บริโภคหรือเปล่านะคะ เป็นส่วนหนึ่งที่นักเรียนสามารถนำไปใช้ในการพิจารณาเพื่อเลือกซื้อได้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับสองกรณีที่คุณครูยกตัวอย่างนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกรณีที่อยู่ในชีวิตประจำวันนั้นเรานั่นแหละนะคะ ทั้งกรณีที่เราต้องประเมินความน่าเชื่อถือจากการที่ เราอาจจะไปพบปะเหตุการณ์ต่างๆนะคะ จากที่คนอื่นมาบอกเล่าให้เราฟังนะคะ หรือแม้แต่การเลือกใช้ซื้อของผลิตภัณฑ์ต่างๆ ซึ่งปัจจุบันนี้เรามักจะให้ความสำคัญกับสื่อการโฆษณานะคะนะที่นักเรียนรู้จักกันในนามของการรีวิวของนั่นเองนะคะ หรือการรีวิวผลิตภัณฑ์ นะคะ เพราะฉะนั้นนอกจากที่จะฟังคนอื่นแล้ว นักเรียนก็ควรจะพิจารณาตามหลักการที่คุณครูสอนนะคะ หวังว่าหลังจากที่เราเรียนวันนี้แล้ว นักเรียนคงจะสามารถที่จะ ประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลต่างๆที่เราได้รับชมมานะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการดำรงชีวิตประจำวันของเราได้มากขึ้นนะคะสำหรับวันนี้คุณครูฝากเท่านี้นะคะ สัปดาห์หน้าเราจะมาดูการประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลข่าวสารบนเว็บไซต์กันนะคะ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ